แต่ทีเนี้ยพอหลังจากปฏิญญาฟินแลนด์เอ่ย
เอ้ย
หลังจากที่โรงแรมเออเออโทษขออภัยเธอเออนั่นมันอันอันก่อนหน้านี้
ปฏิญาเขาใหญ่ ปฏิญาฟินแลนด์เนี่ย ขึ้นศาลกันหลายคนแล้ว
อ๋อขออภัยขออภัยห้ามฟ้องนะฟ้องไม่ได้ปฏิญญาเขาใหญ่แล้วก็ที่โรงแรมพูแมน
ครับ
ดูชื่นมื่นซะเหลือเกิน
อืม
และรวมถึงสวสายสีน้ำเงินที่คุมสภาสูงไว้ได้แล้วอะค่ะ
คืออย่างนี้ไล่มาตั้งแต่อยู่ๆอนุทินและพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมใจกันสวมเสื้อเหลืองเข้าสภาครั้ง่แล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม อ่ะใช ค่ะ
แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ใช่ใช่
ชั้นสูงเลยทีเดียวนะครับอนุทินนี่ก็มีบทบาทสำคัญหลังจากนั้นพบทักษิณตีกอล์ฟร้องเพลงกันเรื่องกัญชากลับมาเลยจ้า
ถูกต้อง
นะครับเราเริ่มเห็นอิทธิพลแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์พลังละมุนของอนุทินที่แทรกซึมเข้าไปในทั้งการเมืองและในใจผู้คน
ค่ะ ค่ะก็เลยทำให้คือวันนั้นถ้าจะมองไม่เป็นการเมืองก็มองได้นะพี่ปูเพราะว่าเอาก็จัดยิ่งใหญ่ใครจัดก็ว่ากันไป
มองเป็นการบันเทิง
แต่เราขออนุญาตมองทางการเมืองก็แล้วกันมันมีนัยยะ
ครับ
สำหรับพิมมองว่ามีนัยยะแต่ทีเนี้ยต้องรอดูเพราะว่าทางคุณเศรษฐาเองก็สู้ยิบตาสู้ขาดใจ
แน่นอน ซึ่งยังไงฮะ
เอาเป็นว่ามีเอกสาร
ไม่ใส่บ็อกเซอร์ออกมาเดินก็ดีละ
<laughs> อ๋อจะต้องขอแสดงความเสียใจคุณแม่นายกเสียนะคะ
ฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
อ่า